Presented by หมูกระทะชาวร็อก สิบ อันดับ ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับซูเปอร์ฮีโร่ที่ไม่ค่อยมีคนรู้ โพรมีธีอุส เฮอร์คิวลิส ทอร์ โรบินฮูด และซูเปอร์แมน จากจุดเริ่มต้นของประวัติศาสตร์ มนุษย์เราได้จินตนาการถึงเรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลผู้ยิ่งใหญ่ ที่เต็มใจจะใช้พลังวิเศษของพวกเขาสำหรับการต่อสู้เพื่อสามัญชนผู้ไร้ที่พึ่ง ในฐานะที่เป็นตัวแปรที่ทันสมัยของพลังอำนาจที่ยิ่งใหญ่เหล่านี้ เหล่าซูเปอร์ฮีโร่ทั้งหลายได้กลายมาเป็นส่วนหนึ่งในวัฒนธรรมของมนุษย์เรา และเราทุกคนรู้ดีเกี่ยวกับซูเปอร์ฮีโร่ว่าพวกเขาเป็นมิตร ใจดี ซึ่งถูกนำเสนอผ่านสื่อความบันเทิงทั้งมวล และนั่นก็ได้ทำให้มนุษยชาติเกิดยุคโลกาภิวัตน์ทางวัฒนธรรม ผู้คนส่วนใหญ่จะไม่สนใจในรายละเอียดมากมาย เกี่ยวกับตัวละครที่เป็นสัญลักษณ์เหล่านี้ ซึ่งความจริงก็คือเรื่องราวที่อยู่เบื้องหลัง การกำเนิดและความนิยมของซูเปอร์ฮีโร่นั้นๆ รวมไปถึงข้อเท็จจริงที่ไม่คุ้นเคย เกี่ยวกับอดีต ปัจจุบัน และอนาคตของตำนานซูเปอร์ฮีโร่ผู้ยิ่งใหญ่ และนี่คือ สิบ อันดับ ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับซูเปอร์ฮีโร่ที่ไม่ค่อยมีคนรู้ครับ อันดับ สิบ ต้นกำเนิดของซูเปอร์ฮีโร่คืออะไร เรื่องราวของซูเปอร์ฮีโร่นั้นมีมานานนับพันปีแล้ว ยกตัวอย่างเช่น ชาวกรีกโบราณบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับตัวละครที่มีความสามารถพิเศษ อันเป็นผลมาจากการเชื่อมต่อกับเทพเจ้า ที่สามารถช่วยเหลือหรือลงโทษมนุษยชาติกับการกระทำของพวกเขา ซึ่งตำนานเหล่านี้มีจุดประสงค์เพื่ออธิบาย ถึงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่แท้จริง ในยุคสมัยที่มีความรู้เกี่ยวกับโลกอย่างจำกัด แล้วซูเปอร์ฮีโร่ยุคใหม่ล่ะ เรื่องราวของพวกเขาได้แรงบันดาลใจจากอะไร อาจเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจที่พบว่าตัวละครเหนือมนุษย์ในยุคปัจจุบันและในยุคโบราณนั้นไม่ได้แยกออกจากกันเลย ตัวอย่างเช่น The Flash ที่ถูกสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ โดยได้ต้นแบบมาจากเทพเมอร์คิวรี เทพผู้ส่งสารที่เดินทางได้เร็วเพียงความคิด และยังมี Wonder Woman ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากตำนานกรีกของนักรบหญิงอเมซอน อควาแมนจากค่าย ดี ซี และนามอร์จากค่ายมาเวล เขาทั้งคู่ได้แรงบันดาลใจจากอารยธรรมแอตแลนติส ซึ่งถูกบรรยายโดยเพลโต นักปรัชญาชาวกรีก อีกทั้งยังมีทอร์ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากตำนานเทพเจ้านอส ดังนั้นจึงเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจว่าซูเปอร์ฮีโร่ที่ถูกสร้างขึ้นในครั้งแรกนั้น จะได้รับแรงบันดาลใจจากบุคคลในตำนานและวัฒนธรรม อันดับ เก้า ซูเปอร์ฮีโร่ได้ถูกนำมาใช้เป็นไอคอนของสงคราม การศึกษาทางวิทยาศาสตร์แสดงให้เห็นว่าซูเปอร์ฮีโร่ที่ทันสมัยจะมีผลกระทบทางจิตวิทยาอย่างมากต่อผู้คนทุกประเภทและทุกวัย และด้วยเหตุนี้ตัวละครเหล่านี้จึงถูกมองว่าเป็นเสาหลักแห่งความหวัง และการมองโลกในแง่ดีอย่างง่ายๆ ซึ่งเป็นตัวแทนแห่งคุณค่าอันยิ่งใหญ่ในวัฒนธรรมของเรา แต่เมื่อสถานการณ์ทางสังคมที่เปลี่ยนแปลงไป มันทำให้ซูเปอร์ฮีโร่จะได้รับเป้าหมายใหม่ไปด้วย โดยทางรัฐบาลได้ใช้ตัวละครในหนังสือการ์ตูน เพื่อเป็นการกระตุ้นให้ประชาชนในประเทศต่อสู้เพื่อประเทศของตนในสนามรบ กรณีที่ชัดเจนที่สุดของความเป็นจริงนี้ก็คือ ตัวละครกัปตันอเมริกา ซึ่งการ์ตูนเรื่องแรกของเขานั้นออกมาในเดือนมีนาคมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด มันเป็นช่วงเวลา เก้า เดือนก่อนที่สหรัฐอเมริกาจะเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่สอง ในจุดที่วิกฤตที่สุด ซึ่งแนวคิดของซูเปอร์ฮีโร่ที่สวมใส่ธงชาติอเมริกัน และสามารถเอาชนะกองทัพนาซีด้วยมือเปล่าและโล่ของเขา นั่นคือสิ่งที่ประชาชนชาวอเมริกันต้องการที่จะเห็นในขณะนั้น และแม้แต่ทหารของกองทัพสหรัฐก็ยังต้องอ่านเรื่องราวของกัปตันอเมริกา ในขณะที่อยู่ในสนามรบ อันดับ แปด ซูเปอร์ฮีโร่ได้รับแรงบันดาลใจจากคนจริงๆ สำนักพิมพ์อาจไม่พึ่งพาตัวละครในตำนานในการสร้างฮีโร่ของพวกเขาเสมอไป และด้วยเหตุผลหลายประการ ในบางครั้งซูเปอร์ฮีโร่ถูกสร้างขึ้นจากบุคคลที่มีตัวตนในชีวิตจริง ซึ่งพวกเขาอาจมีชีวิตที่โดดเด่น และนั่นมันก็เป็นเรื่องง่ายที่จะรังสรรค์ให้พวกเขามีคุณสมบัติที่เหมือนยอดมนุษย์ในการ์ตูน เรามีตัวอย่างซูเปอร์ฮีโร่จากชีวิตจริงที่น่าสนใจ นั่นคือโทนี่ สตาร์ค บุรุษอัจฉริยะผู้มากับชุดเกราะเหล็กสุดแกร่ง และได้กลายไปเป็นซูเปอร์ฮีโร่ไอรอนแมน ซึ่งปรากฏตัวครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม โดยตัวละครไอรอนแมนนั้นได้รับแรงบันดาลใจมาจากมหาเศรษฐีผู้ใจบุญชาวอเมริกัน นามว่าฮาวเวิร์ด ฮิวส์ ซึ่งเขาเป็นทั้งนักธุรกิจ นักลงทุน วิศวกร ผู้กำกับภาพยนตร์ อีกทั้งยังมีอิทธิพลในอุตสาหกรรมการบินด้วย นอกจากนี้ยังมีศาสตราจารย์ X ซึ่งเป็นหัวหน้าของบรรดา X-Men ที่ได้ในเรื่องของอุดมการณ์มาจากมาร์ติน ลูเทอร์ คิง จูเนียร์ ศาสตราจารย์และนักต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชนชาวผิวสี ส่วนรูปลักษณ์ของตัวละครนั้นได้แรงบันดาลใจมาจากยูนบรินเนอร์ นักแสดงละครบรอดเวย์ และนักแสดงภาพยนตร์ฮอลลีวูดชาวรัสเซีย ในขณะเดียวกัน นักแสดงซามูเอล แอล แจ็กสัน ได้ถูกนำไปใช้เป็นพื้นฐานในการสร้างนิกฟิวรี่ผู้ก่อตั้งทีมอเวนเจอร์ส และผู้อำนวยการของหน่วยชิลด์ ซึ่งในตอนแรก แจ็คสันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทางมาเวลได้ใช้ตัวเขาเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างตัวละคร นอกจากซูเปอร์ฮีโร่แล้วก็ยังมีหนึ่งในจอมวายร้ายที่มีอำนาจมากที่สุดในฝั่ง ดี ซี Comics อย่างตัวละครดาร์กไซด์ที่ได้นำบุคลิกของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ไปใช้กับจอมวายร้ายอีกด้วย อันดับ เจ็ด ซูเปอร์ฮีโร่กลายเป็นหลักสูตรของมหาวิทยาลัย ด้วยความที่ซูเปอร์ฮีโร่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก มันจึงทำให้ในปัจจุบันได้มีสถาบันการศึกษาหลายแห่ง เริ่มปรับใช้ตัวละครเหล่านี้เพื่อเป็นเป้าหมายในการเรียนในหลักสูตรของพวกเขา ซึ่งในท้ายที่สุดเรื่องราวของซูเปอร์ฮีโร่จะเป็นส่วนผสมของศิลปะวรรณกรรมและวิทยาศาสตร์ ซึ่งสามารถรับรู้และเข้าถึงได้มากกว่าการเป็นแค่ความบันเทิง ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า สถาบันสมิธโซเนียนได้มีการเปิดสอนหลักสูตรออนไลน์เกี่ยวกับฮีโร่ผ่าน อี ดี เอ็กซ์ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มการเรียนรู้ออนไลน์ที่ก่อตั้งโดย เอ็ม ไอ ที และ Harvard หลักสูตรนี้มีชื่อว่าการเพิ่มขึ้นของฮีโร่และผลกระทบต่อวัฒนธรรม ซึ่งหลักสูตรดังกล่าวจะครอบคลุมประวัติศาสตร์ทั้งหมดของซูเปอร์ฮีโร่ตั้งแต่ต้นกำเนิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด จนถึงปัจจุบัน มีอาจารย์สองคนคือสแตนลีย์ศิลปินที่รู้จักกันดีของ Marvel Comics และไมเคิล อุสลัน ผู้ผลิตภาพยนตร์แบทแมนตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า และแม้ว่าสแตนลีย์จะเสียชีวิตในเดือนพฤศจิกายนในปี สองพันสิบแปด แต่ลายเซ็นของเขานั้นยังคงอยู่ในใบรับรองที่จะออกให้เมื่อสิ้นสุดหลักสูตร ในขณะเดียวกันในสาขาวิชาที่มีอยู่ในมหาวิทยาลัยโอเรกอน มีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าการศึกษาการ์ตูน ซึ่งมุ่งเน้นไปที่ด้านเทคนิคของการ์ตูน เช่นการวาดภาพและการเล่าเรื่อง แต่ในทางตรงกันข้ามที่มหาวิทยาลัยมินนิโซตาได้มีหลักสูตรเกี่ยวกับฟิสิกส์ของฮีโร่ และนั่นคือข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์ที่นักเขียนได้เคยอธิบายถึงพลังของตัวละคร อันดับ หก ยุคตกต่ำของการ์ตูนซูเปอร์ฮีโร่ จากจุดเริ่มต้นของพวกเขาในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ การ์ตูนซูเปอร์ฮีโร่ได้บอกเล่าเรื่องราวของความหวังอย่างง่ายๆ ที่ซึ่งความดีมักเอาชนะความชั่วร้าย และตัวละครไม่มีภูมิหลังที่ซับซ้อน แต่ในตอนท้ายของปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ การ์ตูนซูเปอร์ฮีโร่เริ่มมีการนำเสนอเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องเพศ และความหลากหลายทางเชื้อชาติ รวมไปถึงความสยองขวัญและเลือดสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ถูกเพิ่มเข้ามาในเรื่องราวของพวกเขา ซึ่งนั่นมันทำให้ผู้คนส่วนใหญ่ในขณะนั้น เริ่มมองการ์ตูนในแง่ที่ไม่ค่อยดี ซึ่งนั่นมันทำให้ยอดขายการ์ตูนลดลงเป็นอย่างมาก และผู้จัดพิมพ์การ์ตูนหลายรายต้องปิดตัวลง ทางผู้จัดพิมพ์หนังสือการ์ตูนรายใหญ่ที่อยู่รอดมาได้ ได้ตัดสินใจที่จะใช้มาตรการเพื่อปกป้องอุตสาหกรรมการ์ตูน ซึ่งในปี หนึ่งพันเก้า ร้อยห้าสิบสี่ พวกเขาได้เข้าร่วมในการจัดตั้ง Comics Code Authority หรือ ซี ซี เอ ซึ่งเป็นตัวกำหนดสิ่งที่การ์ตูนสามารถทำได้และไม่ได้ ตัวอย่างเช่น การ์ตูนจะไม่แสดงเนื้อหาของแวมไพร์หรือมนุษย์หมาป่า และจะไม่มีเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องเพศ ความดีต้องได้รับชัยชนะเสมอ และตัวร้ายจะต้องไม่ทำให้ผู้อ่าน รู้สึกเห็นอกเห็นใจพวกเขา และหากการ์ตูนสอดคล้องกับเงื่อนไขที่ทาง ซี ซี เอ กำหนด การ์ตูนดังกล่าวก็จะได้รับอนุญาตให้ประทับตรา ซี ซี เอ บนหน้าปกได้ ซึ่งทางผู้จัดจำหน่ายจะยอมรับการ์ตูนที่ได้รับอนุมัติจาก ซี ซี เอ เท่านั้น แม้ว่าข้อจำกัดเหล่านี้จะช่วยให้อุตสาหกรรมการ์ตูนซูเปอร์ฮีโร่อยู่รอด แต่ยอดขายก็ยังคงลดลง กระทั่งในช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ สำนักพิมพ์มาเวลได้ทำการท้าทายกฎของ ซี ซี เอ ด้วยการออกหนังสือการ์ตูนเกี่ยวกับตัวร้ายที่โหดเหี้ยม และได้มีการอ้างอิงเกี่ยวกับการเมือง รวมไปถึงการแหกข้อของซูเปอร์ฮีโร่ฝ่ายดี ซึ่งทาง ดี ซี นั้นก็ได้มีการเคลื่อนไหวในลักษณะนี้เช่นกัน การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี ในเวลาที่วัฒนธรรมของสหรัฐอเมริกากำลังประสบกับจุดเปลี่ยน และข้อห้ามมากมายก็ไม่ได้เป็นเช่นนั้นอีกต่อไป ซึ่งในปีต่อๆมา ทางผู้จัดพิมพ์ก็สามารถขายการ์ตูนได้มากขึ้นเรื่อยๆ โดยไม่มีตราประทับของ ซี ซี เอ กระทั่งในปี สองพันสิบเอ็ด ซี ซี เอ ก็ถูกหยุดใช้งาน และไม่มีอยู่บนหน้าปกการ์ตูนอีกต่อไป อันดับ ห้า ภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่เป็นประเภทของภาพยนตร์ที่ทำกำไรได้มากที่สุด ไม่น่าแปลกใจเลยที่ภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่นั้นจะมีกำไรมหาศาล ซึ่งโดยเฉลี่ยแล้ว ภาพยนตร์สยองขวัญที่ทำรายได้ทะลุบ็อกซ์ออฟฟิศจะทำรายได้ประมาณ ยี่สิบ ล้านเหรียญ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ หกร้อยสามสิบห้า ล้านบาท แต่สำหรับภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่นั้นสามารถทำเงินได้มากกว่าภาพยนตร์สยองขวัญถึง แปด เท่ากันเลยทีเดียว ซึ่งนั่นมันทำให้ภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่สามารถทำรายได้มากกว่ากลุ่มบันเทิงอื่นใดในโลก ในปี สองพันสิบเจ็ด ภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่นั้นถือว่าประสบความสำเร็จมากที่สุด โดยมีรายได้ สี่จุดแปด พันล้านเหรียญ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งจุดห้า แสนล้านบาท ซึ่งในตอนท้ายของปี สองพันสิบแปด รายได้จากภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่ที่มีการออกฉายในปีนั้นอยู่ระหว่าง เจ็ดจุดห้า ถึง แปด พันล้านเหรียญ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ สองจุดสาม ถึง สองจุดห้า แสนล้านบาท ซูเปอร์ฮีโร่ไม่เพียงแค่จะเป็นผู้ชนะในอุตสาหกรรมภาพยนตร์เท่านั้น เพราะในปี สองพันสิบแปด Marvel Cinematic Universe หรือจักรวาลภาพยนตร์ Marvel สามารถทำรายได้ทะลุทะลวงรายได้อื่นๆ และหากเรารวมภาพยนตร์ทั้งหมดเกี่ยวกับตัวละครซูเปอร์ฮีโร่ของ Marvel แล้วเลยก็ Marvel จะถือเป็นแฟรนไชส์สื่อบันเทิงแนวซูเปอร์ฮีโร่ที่ทำรายได้สูงที่สุดในโลก ซึ่งรายได้รวมจะอยู่ที่ ห้าจุดเก้า หมื่นล้านเหรียญ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านล้านบาท ซึ่งเหนือกว่าแฟรนไชส์อย่างโปเกมอน แม้ว่า Avengers Endgame ที่ดูเหมือนว่าจะเป็นบทสรุปแห่งมหากาพย์ Avengers แต่อย่าลืมว่านี่เป็นเพียงภาคสุดท้ายของทีม Avengers และหลังจากที่จบภาพยนตร์เรื่อง Spider-Man Far From Home ซึ่งจะเป็นการจบภาพยนตร์ Marvel ในเฟส สาม และหลังจากนั้นก็จะเป็นการขึ้นเฟส สี่ ของภาพยนตร์ Marvel ซึ่งทางเควินไฟกีประธานบริษัท Marvel Studios เขาได้เคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่า Marvel ยังมีตัวละครซูเปอร์ฮีโร่อีกถึง สี่พัน คน ที่กำลังรอวันที่จะได้ขึ้นมาเฉิดฉายบนจอภาพยนตร์ อันดับ สี่ ซูเปอร์ฮีโร่เกาหลีเหนือ สำหรับประเทศที่ไม่มีแสงสว่างตอนกลางคืน คงเป็นเรื่องง่ายที่จะคิดว่าเกาหลีเหนือจะไม่สามารถเข้าถึงวัฒนธรรมของซูเปอร์ฮีโร่ได้ และในท้ายที่สุดตัวละครซูเปอร์ฮีโร่นั้นก็เป็นแบบอย่างของวัฒนธรรมตะวันตก ซึ่งเกาหลีเหนือดูเหมือนจะดูถูกสิ่งนี้อย่างรุนแรง แต่ความจริงก็คือพวกเขารู้จักซูเปอร์ฮีโร่แต่ด้วยความที่เกาหลีเหนือนั้นต่อต้านลัทธิจักรวรรดินิยม ดังนั้นแทนที่จะติดตามฮีโร่ต่างประเทศ พวกเขาจึงเลือกที่จะสร้างซูเปอร์ฮีโร่ของพวกเขาเอง ในเกาหลีมีเรื่องราวของซูเปอร์ฮีโร่นามว่าฮงกิวดอง ซึ่งมีมาหลายศตวรรษ และถ้าให้เปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆก็คือโรบินฮูดในเวอร์ชั่นเกาหลีนั่นเอง โดยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ทางเกาหลีเหนือได้เปิดตัวภาพยนตร์ของตัวเอง ซึ่งเกี่ยวกับตัวละครดังกล่าว ในระบบศักดินาของเกาหลีในขณะนั้น โดยฮงกิวดองภายในเรื่อง จะเป็นคนแปลกแยกที่กลายเป็นศาลเตี้ย และมักจะปกป้องผู้บริสุทธิ์จากคนเลว อีกทั้งยังช่วยให้เมืองของเขา รอดพ้นจากกองกำลังศัตรูด้วย แต่เหนือสิ่งอื่นใดไม่มีซูเปอร์ฮีโร่ในดวงใจสำหรับชาวเกาหลีเหนือนอกไปจากคิมจองอึนซึ่งเป็นท่านผู้นำของพวกเขานั่นเอง อันดับ สาม ซูเปอร์ฮีโร่มีอยู่ทุกแห่งหน เราสามารถพูดได้ว่าซูเปอร์ฮีโร่นั้นมีอยู่ทุกหนทุกแห่ง และบางทีเราน่าจะเห็นตัวอย่างนั้น การ์ตูนสองเรื่องที่ตีพิมพ์ครั้งแรกของซูเปอร์แมน ซึ่งหนึ่งในนั้นถูกขายในราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ ห้าจุดห้า ล้านบาท โดยมันถูกพบในผนังของบ้านเก่าๆหลังหนึ่ง และนอกจากนี้ยังมีโมเดลของ Power Rangers ที่ปิดกั้นท่อระบายน้ำทิ้งในอังกฤษในปี สองพันสิบเจ็ด ก่อนที่จะถูกนำออกไป ในขณะเดียวกัน นักแสดงอุลตร้าแมนของญี่ปุ่น ได้เดินทางไปที่ภูเขาไฟในฮาวาย และกลับกันเกมซูเปอร์ฮีโร่หลายเกมจาก Marvel และ ดี ซี ได้อยู่ในรายชื่อของวิดีโอเกม ที่นักโทษในเรือนจำกวนทานาโมได้รับอนุญาตให้เล่นได้ เป็นที่น่าสนใจที่จะทราบว่าซูเปอร์ฮีโร่นั้นสามารถพบได้ในอวกาศ ซึ่งนักบินอวกาศบนสถานีอวกาศนานาชาติ หรือ ไอ เอส เอส พวกเขามีคอลเลกชันภาพยนตร์ของ Marvel และ ดี ซี ให้ได้ชมในเวลาว่าง และ Groot กับ Rocket สองซูเปอร์ฮีโร่จาก Guardians of the Galaxy ก็ได้ถูกส่งไปยังสถานีอวกาศนานาชาติในปี สองพั สิบเจ็ด นอกจากนี้ยังมีบัสไลท์เยียร์จากภาพยนตร์ Toy Story ซึ่งตัวละครซูเปอร์ฮีโร่ดังกล่าวคือได้บินไปในอวกาศในปี สองพันแปด และเนื่องจากเรากำลังพูดถึงบัสไลท์เยียร์ของเล่นของตัวละครดังกล่าวก็เคยถูกพบอยู่ในก้นของผู้ป่วยซึ่งมันอาจจะดูน่าขยะแขยงแต่มันก็ได้พิสูจน์แล้วว่าซูเปอร์ฮีโร่นั้นมีอยู่ทุกที่จริงๆ อันดับสอง ซูเปอร์ฮีโร่อาจไม่ดีสำหรับเด็ก ในช่วงหลายปีที่ผ่านมามีการถกเถียงกันหลายครั้งเกี่ยวกับซูเปอร์ฮีโร่ว่าเป็นตัวอย่างที่ดีหรือไม่ดีสำหรับเด็กๆและจากการศึกษาในปี สองพันเจ็ด พบว่าวัฒนธรรมซูเปอร์ฮีโร่นั้นจะทำให้เด็กๆเชื่อเกี่ยวกับพฤติกรรมเสี่ยงบางอย่างและในบางครั้งมันอาจทำให้เด็กบางคนได้รับบาดเจ็บสาหัส ในเดือนพฤษภาคมปี สองพันสิบสาม ที่เพนซิลเวเนียได้มีการแจ้งให้ผู้ปกครองของเด็กก่อนวัยเรียนทราบว่าเด็กๆจะไม่สามารถเล่นของเล่นเกี่ยวกับซูเปอร์ฮีโร่ในสถาบันได้อีกต่อไปเพราะเห็นได้ชัดว่าพวกเขาทำร้ายซึ่งกันและกัน นอกจากนี้ในปี สองพันสิบสาม โรงเรียนประถมได้ห้ามเด็กๆสวมเครื่องแต่งกายซูเปอร์ฮีโร่ในวันฮาโลวีนเพราะพวกเขาอาจดูน่ากลัวสำหรับเพื่อนร่วมชั้นบางคนซึ่งในอีกสองปีต่อมาโรงเรียนอีกแห่งป้องกันไม่ให้ผู้หญิงคนหนึ่งถือกล่องอาหารกลางวันที่มีภาพ Wonder Woman โดยทางสถาบันอ้างว่าพวกเขาจะไม่ยอมรับภาพของตัวละครที่มีความรุนแรงซึ่งซูเปอร์ฮีโร่นั้นก็จัดอยู่ในหมวดหมู่ดังกล่าวอย่างแน่นอน และในปี สองพันสิบหก ศูนย์ดูแลเด็กที่ออสเตรเลียได้ขอให้ผู้ปกครองไม่แต่งตัวบุตรหลานเป็นซูเปอร์ฮีโร่เพราะพวกเขามีแนวโน้มที่จะทำร้ายกันเองซึ่งจากการศึกษาล่าสุดที่ตีพิมพ์ในปี สองพันสิบเจ็ด พบว่าซูเปอร์ฮีโร่นั้นจะทำให้เด็กๆมีความก้าวร้าวและมีการเข้าสังคมที่น้อยลง อันดับหนึ่ง ทำไมภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่ถึงประสบความสำเร็จ ภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่ในตอนนี้กำลังผ่านช่วงเวลาที่ดีที่สุดในอุตสาหกรรมภาพยนตร์แต่สิ่งที่ทำให้เกิดการยอมรับภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่แบบก้าวกระโดดนั้นเพราะเหตุใดผู้ชมภาพยนตร์จึงให้การตอบรับภาพยนตร์เหนือมนุษย์มากกว่าที่เคย ภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่ส่วนใหญ่ในยุคปัจจุบันมักจะถูกสร้างให้อยู่ในสิ่งที่เรียกว่า Shared Universe หรือจักรวาลที่ใช้ร่วมกันโดยค่ายยักษ์ใหญ่เช่น Marvel และ ดี ซี ก็มักจะเล่าเรื่องราวที่ตัวละครซูเปอร์ฮีโร่ในหลายๆเรื่องจะมีปฏิสัมพันธ์และมีเรื่องราวที่เชื่อมโยงซึ่งกันและกันภายในโลกเดียวกันและช่วงเวลาเดียวกันซึ่งสิ่งนี้จะสร้างความรู้สึกต่อเนื่องที่ทำให้แฟนๆกระตือรือร้นที่จะรอดูว่าเรื่องราวต่อไปในแฟรนไชส์จะเป็นอย่างไรต่อไป อีกจุดหนึ่งที่สำคัญก็คือ การพัฒนาของอุตสาหกรรมภาพยนตร์ในปัจจุบัน ที่มีเทคโนโลยีในด้านการแสดงผล รวมไปถึงระบบคอมพิวเตอร์กราฟิกที่ทันสมัย สิ่งนี้มันทำให้ภาพยนตร์ดูสมจริง ซึ่งภาพยนตร์ในยุคก่อนๆไม่สามารถทำได้ ยกตัวอย่างเช่น โปรเจกต์หนังอวตารที่ผู้กำกับเจมส์คาเมรอนได้เขียนบทภาพยนตร์ไว้ตั้งแต่ปี พันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ และเขาก็ได้ตั้งหน้าตั้งตารอถึง สิบห้า ปี ก่อนที่จะเริ่มสร้างภาพยนตร์อวตารของเขา และออกฉายในปี สองพันเก้า เพราะเขาเชื่อว่าเทคโนโลยีการสร้างภาพยนตร์ในสมัยนั้น ยังไม่ได้รับการพัฒนาอย่างเพียงพอ ด้วยเทคโนโลยีในทุกวันนี้ บรรดาผู้กำกับสามารถปลดปล่อยจินตนาการของพวกเขาได้อย่างเต็มที่ ซึ่งสามารถรังสรรค์ภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่ที่มีเอฟเฟกต์สุดล้ำ และมีเรื่องราวที่น่าตื่นเต้น ทั้งจากบนโลกและในห้วงอวกาศ ซึ่งสิ่งนี้ได้ช่วยดึงดูดความสนใจจากผู้ชมภาพยนตร์นั่นเอง